ปังป่าดังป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 ่าทุยทุยทุย
เป็นอยู่ท่าเดียวเนี่ยนะครับ โอ้โหยังจะโดนเลยนะ อีเด็ดอีสัตว์โอ้โห ตายคู่ครับ <laughs> ต่อยหนักเกินอ้าว
เอ้ย นายปลุกฉันมาทำไมเนี่ย เฮ้ย นี่มันทุ่มหนึ่งเองเฮ้ย มึงนอนแล้วเหรอ หนีไม่ได้ด้วยเอา เออเออ เออ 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 DigimonEmperor ชนะ เอาละครับทุกท่านช่วยมองที่จุดนี้หน่อยนะครับ อืม โอเค ก็เอาเป็นว่าเมื่อกี้มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็แล้วกันนะครับ ก็ถือซะว่า Bankgarmo มันก็เล่นแบบง่ายๆมันไม่ได้จริงจังอะไรเมื่อกี้เนี่ยข้างหลังกูมีอะไรวะ ก็ถือซะว่าเรื่องนี้มันไม่เคยเกิดขึ้นก็แล้วกันนะครับ แล้วกูจะหันไปข้างหลังทำไมนักหนาเนี่ย รู้กันแค่นี้นะครับ โอเค เข้าใจตรงกันนะ ตกลงตามนี้นะครับผม โอเค เฮ้ยทำไมกูต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยวะ โอ้ยโอ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้ยน่ากลัวกว่าที่คิด โอ้ย ไม่มีอะไรใช่ไหมโอเคก็กดรูปอีกที โอ้ย โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอเคโอ้ยอ้า อ้าอ้าอ้า ตั้งแต่พาร์ทนี้จะง่ายอย่างที่คิดครับ กล้องยังเออเอ้ย อะไรวะอืมโอ้ยสัตว์ บนเนี่ยเออมันไส้มันไส้ไหมอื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 มบนผิดเหรอผิดกูผิดเหรอฮะโอเค ฮะโอ้คอมเปื้อนคอมกูเปื้อนเห็นไหมเนี่ยฮะฮะเอาไปล้างหน่อยนี่นะไอ้สัส ครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้ายอีกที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  อืมอืม สุดท้ายครับสุดท้ายจริงๆนะสุดท้าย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  ไอ้สัสเว้ย
แม่โยมุเขาหิวแล้วนะ โยมุ
อย่ามืออย่ามือ
โยมุ โยมุ
อย่ามือ เสียดี ก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับกับผม Bankgarmo Game Caster เป็นเจ้าของ channel นี้ครับ channel นี้ก็คือ channel cast เกมอย่างที่ทุกท่านจะรู้กันนะครับผม ก่อนอื่นเลยผมขอเล่าประวัติความเป็นมาก่อนละกันครับว่าตัวผมนั้นเป็น มีอาชีพทำพนักงานบริษัทครับเป็นมนุษย์กินเงินเดือนธรรมดาแหละหลายคนก็อาจจะพอรู้ว่าวัฏจักรของชีวิตของมนุษย์เงินเดือนน่ะเป็นไงครับก็เช้าทำงานเย็นกลับมานอนแล้วก็กลับไปทำงานแล้วก็นอนต่อครับมันก็วนอยู่แค่นี้ครับชีวิตพนักงานเงินเดือนไม่สวยหรูอะไรอย่างที่ท่านวาดฝันไว้นะ <laughs> ทำงานในออฟฟิศติดแอร์แต่ว่าก็แค่นั้นนะครับ ดังนั้น ส่วนตัวแล้วแน่นอนครับว่าผมเป็นคนชอบเล่นเกม ทุกครั้งที่ผมเลิกงานกลับมา ผมก็จะเล่นเกมเพื่อผ่อนคลายความเครียดจากการทำงานครับ ซึ่งแล้ววันหนึ่งผมก็คิดได้ว่าเออ ถ้าผมเล่นเกมสนุกแล้วมันคลายเครียดจากการทำงานเนี่ย มันจะวิเศษขนาดไหนถ้าผมสามารถทำให้คนผู้ชมคนอื่นๆได้สนุกกับการเล่นกับผมไปด้วยครับ อืม แต่แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์กันหลังการทำงานครับ หลังการทำงานที่เหนื่อยล้าแล้วก็มาพักกันในช่องผม แล้วก็มาสนุกสนานร่วมกันอะไรเงี้ยมันจะเป็นวิเศษขนาดไหนครับ นั่นคือสาเหตุแรกของการที่ผมมานั่ง cast เกมครับ อืม แต่ตอนนี้เป้าหมายผมก็ค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆจากการสนับสนุนของทุกท่าน อันนี้ต้องขอบคุณอีกครั้งครับผม โอเค งั้นก็เข้าประเด็นเลยครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณทั้งร้อย Subscribe นะครับ ผมก็ไม่คิดเหมือนกันนะว่าจะมาได้เร็วขนาดนี้ <laughs> ถ้าไม่มีกำลังใจจากทุกท่านก็คงมาไม่ได้ขนาดนี้ ต้องขอขอบคุณอีกครั้งครับผม อย่างที่ผมบอกไว้หลายๆครั้งครับว่าผมเป็นแค่คนทำคอนเทนต์ เป็นคนเสนอเรื่องราวเท่านั้น แต่คนที่จะทำให้ช่องนี้เติบโตได้คือทุกท่านครับ ดังนั้นทุกร้อยกว่า Subscribe ผมต้องขอขอบคุณจากใจครับ ผมจะไม่พูดแล้วกันว่า พวกท่านกำลังใจของทุกคนนั้นมีผลกับผมขนาดไหนทั้ง ชีวิตจริงเลยนะ การทำงานแล้วก็ channel เติบโตขึ้นเป็นกำลังใจผมเนี่ย เราไม่ต้องพูดถึงเรื่องนี้ให้มาเป็นเงื่อนไขผูกมัดกันครับ ขอแค่ ผมอยากให้ทุกคน Subscribe ผมเพราะว่าชอบใน character ของผมหรือว่าคอนเทนต์ที่ผมนำเสนอครับ แค่นั้นก็ดีพอแล้วครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากเรามาสนุกกันใน channel อืม แค่นั้นพอครับ ส่วนคนที่ยังไม่ Subscribe ก็ขอบคุณที่แวะเข้ามาชมครับผม ถ้าเป็นไปได้ขอให้แวะเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าผมก็ยังอยู่ตรงนี้แหละครับ <laughs> ก็คง cast มาเรื่อยๆครับ ส่วนตัวแล้วผมเป็นคนที่เกลียดการรอคอยครับ ดังนั้นผมจึงคิดว่าผมเข้าใจความรู้สึกของคนที่ต้องมารออะไรสักอย่างประมาณหนึ่งครับ ดังนั้นผมจึงตั้งกฎกับตัวเองไว้ครับว่าผู้ชมที่ติดตามผมนะ จะไม่ต้องรอครับ จะไม่ต้องรอว่าเฮ้ยคนนี้มันจะมาเมื่อไหร่คลิปยังไง ผมขอการันตีให้เลยครับว่าวันหนึ่งคุณจะต้องได้คลิปกับผมอย่างน้อยหนึ่งคลิปต่อทุกวันครับ ทั้งเจ็ดวันในหนึ่งสัปดาห์ คุณจะต้องได้คลิปผมอย่างน้อยหนึ่งคลิปทุกวันครับ นี่คือคำมั่นที่ผมตั้งเอาไว้ตอนที่เริ่มทำช anel นี้ครับ ดังนั้นก็เลยลงมาเรื่อยๆทุกวันทุกวันอย่างที่เห็นครับ ก็ผมควรจะไม่ขอสัญญาแบบเป๊ะๆก็แล้วกันครับ เพราะว่า มันสัญญากันไม่ได้เนาะ เพราะถ้าวันไหนญาติตายบ้านไฟไหม้เงี้ย ผมก็ต้องหยุดบ้างอะไรบ้างเนาะ <laughs> ใครมันจะโหดขนาดแคสได้ขนาดเหตุการณ์เป็นอย่างนั้นนะครับ โอเค แต่ว่าถ้าไม่มีญาติตายหรือบ้านไฟไหม้นี่ผมก็ขอรับประกันเลยครับว่าผู้ชมจะได้คลิปหนึ่งต่อหนึ่งวันแน่นอนครับ รอชมได้เลยครับ แต่ว่าในหนึ่งวันนั้นผมจะลงตอนไหน ส่วนใหญ่แล้ว ถ้าผมวันทำงานผมก็จะลงช่วงเย็นๆนั่นแหละครับ เย็นๆถึงช่วงดึก ดังนั้นรอรับชมได้เลยครับ ยังไงก็ต้องมีคลิปลงแน่นอน แต่ถ้าเกิดญาติตายบ้านไฟไหม้เดี๋ยวผมจะแจ้งไว้ก่อนล่วงหน้ากันแล้วกันนะทุกท่านจะไม่รอเกอร์อะไรอย่างนี้นะ นั่นแหละครับดังนั้นสำหรับคนที่ยังไม่ subscribe ก็ขอเชิญได้ที่นี่เรื่อยๆนะครับผมจะอยู่พิสูจน์ฝีมือตัวเองไปเรื่อยๆครับจนกว่าถ้าคุณคิดว่าผมดีพอแล้วก็สมควรแล้วก็ถึงตอนนั้นค่อย subscribe ก็ได้ครับเข้ามาชมผมก่อนผมจะอยู่พิสูจน์ฝีมือไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องกลัวเลยโอเคนะครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งครับผมสำหรับอนาคต Channel นี้ก็ จริงๆผมต้องบอกเลยว่ามาได้ไวกว่าที่ผมคิดเยอะเลยนะอืม หลายๆอย่างผมก็คิดว่าอาจจะต้องใช้เวลานานหน่อยแต่ว่าพอมันพอท่านผู้ชมสนับสนุนผมขนาดนี้ผมก็เลยตัดสินใจได้ครับ ผมจะเริ่มเก็บเงินครับตั้งแต่เดือนนี้เลยครับไปจนถึงปีหน้าเพื่อจะเอาคอมรุ่นใหม่ หูฟังใหม่ไมค์ใหม่ๆแล้วก็ พวกของประดับต่างๆที่จะมาช่วยเสริมการสร้างวิดีโอให้ดีขึ้นครับเพราะว่าผมขอยอมรับเลยครับว่าคอมที่ผมใช้ตอนนี้นี่ค่อนข้างจะต้องเรียกว่าเก่าครับก็เลยช้าแล้วก็เล่นได้เกมได้เล่นเกมได้น้อยเกมครับ เล่นได้แต่พวกไอเกมที่มันไม่กินสเปคมากๆครับ ซึ่งหลายเกมที่ผมอยากจะ cast ก็เลยไม่ได้ cast ครับเพราะว่าคอมเนี่ยสเปคไม่ถึงผมจะเริ่มเก็บตังค์เพื่อที่จะเอาเกมพวกนั้นมา cast ให้ได้ครับเกมที่ผมอยาก cast แต่ว่าคอมสเปคไม่ถึงถึงตอนนั้นเราก็จะไม่มีปัญหาเรื่องนั้นแหละ แล้วก็ ผม plan ไว้ว่าผมจะหากล้องเว็บแคมมาเพื่อที่จะถ่ายไปด้วยแล้ว cast ไปด้วยครับ อย่างทุกท่านเห็นผมพูดอะไร ประมาณนี้ครับก็ อยากให้เห็นหน้าผมตอนพูดครับ <laughs> มันจะยิ่งผมว่าน่าจะ entertain ทุกท่านได้เพิ่มขึ้นนะเพราะว่าผมเป็นคนที่ over acting ไม่ว่าจะเป็นการพูดการขยับท่าทางหรืออะไรเนี่ยคิดว่าคงจะ entertain อ่ะ ก็เป็นเรื่องของอนาคตครับช่วงนี้ผมก็จะขอศึกษาแล้วก็เก็บเงินรอไปก่อนนะ โอเคครับและนั่นก็คือสิ่งที่ผมอยากจะพูดในวาระโอกาสที่ครบรอบร้อย Subscribe มา Subscribe ผมขอบคุณจริงๆอีกครั้งครับมันเป็นกำลังใจให้ผมได้ดีมากๆเลยครับเวลาที่ผมเหนื่อยจากการทำงานแล้วรู้สึกอยากจะง่วงเลยจากจะนอนไม่ค่อยไหวเครียดอะไรมากพอมาเห็น Subscribe ขึ้นสักหนึ่งคนหรือว่ามีคอมเมนต์หรือไลค์ขึ้นมาคอมเมนต์บอกอะไรนะฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ยพี่หนุกจังเลยเนี่ยโหคุณไม่รู้หรอครับว่าผมอยากจะลุกกระโดดขึ้นมายืดขึ้นเลยมา cast ต่อทันทีแบบไม่ง่วงไม่อะไรอะหายแบบปลิดทิ้งครับมันเป็นอะไรที่มีค่าสำหรับผมมากครับต้องขอบคุณมากครับ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนทักมาว่าเอ้ยพี่ห้าสิบ subscribe มันยังแรปเลยแล้วร้อย subscribe นี่มึงจะไม่ร้องอะไรเนี่ยเหรออ๋อได้ครับเดี๋ยวผมร้องให้จัดไปครับ <laughs> จัดมา
เชิญ
ยังเว้ย
เชิญกับตัวเองมานานเหลือเกินแค่ไปคนเขาก็เมิน ไม่แปลกใจที่ยังไม่มีใครเขาดู
อืมอืมอืม
คนที่แคสเขาก็มีหลายคน แล้วทำไมเขาต้องมามองตน ก็ไม่รู้จะทำฉันได้ ถ้าหากร้อยนี้ไม่ sub ไม่ไลค์ไม่แชร์ ผมก็ไม่รู้นะว่าคุณนั้นแค่ ก็อาจจะไม่แน่ใจอยากให้ผมรู้ พวกคุณช่วย sub กันหน่อย ไม่ใช่ให้ผมน่ะหลอกก่อยๆก็ว่าให้คิดไปเองว่ามีคนดูนะ ขอบคุณสำหรับร้อย subscribe มากครับผม เป็นกำลังใจที่ดีมากมายอันนี้คือฟรีสไตล์นะไม่ได้บอก ทนอึดอัดมานานหลายเดือน cast ไปไม่เคยมีคน ก็ไม่ค่อยจะสนอยู่เท่าไหร่ จน เริ่มมีคนเข้ามาดูมี sub มีไลค์คอมเมนต์ลองดู เกิดอาการตื่นตาขึ้นทันใด ถ้าหากร้อยนี้ไม่ sub ไม่ไลค์ไม่แชร์ ผมก็ไม่รู้นะว่าพวกคุณนั้นแค่ ก็อาจจะไม่แน่ใจอยากให้ผมรู้พวกคุณช่วย sub กันหน่อย ไม่ใช่ให้ผมต้องนั่งกล่อย หรือว่าให้เดาไปเองว่ามีคนดู
ขอบคุณอีกครั้งครับผม ผมลืมบอกนะว่านี่ผมร้องแบบฟรีสไตล์นะ <laughs> แต่งเนื้อขึ้นเองแบบสดๆเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs> ผมชอบแต่งเนื้ออะไรแบบเพลงกวนๆนะ <laughs> มันมากครับมันดี โอเคจะจบเพลงแล้วเนาะ ท่อนสุดท้ายมันร้องไงก็เลยลืมแล้ว <laughs> เฮ้ย อืม อ่าอ่ายังไม่ขึ้นร้องอีกวะ <laughs> ชิบหาย อ้าวสักทีแล้ว
ใครจะไปคิดเอาเองว่าเธอนั้นมีใจ ร้อย subscribe ขอบคุณจากใจที่ทำให้ผมไม่หลงตัวเองว่ามีคนดู อยู่จะได้รู้ไปเลย ขอบคุณเช่นเคยจะไม่เผลอทำเกินเลยให้หนักใจกัน
อ้าว รถชนตายห่าเลยครับ เอาเอา <laughs> What the fuck
ขอบคุณร้อยนี้ ที่ sub ที่ไลค์ที่แชร์พวกคุณน่ารักมากกว่าแป้งเด็กแค่ จิ้มลิ้มไม่แพ้กันสำหรับคนที่ยัง ผมยินดีพิสูจน์ฝีมือ ให้คุณได้ดูกันก่อน แล้วค่อยไปตัดสินใจ ว่าจะสับไหมสับ เมื่อไรเพลงมันจะจบ รู้ไหมว่ากูหมดมุกแล้วสัตว์ ไม่รู้จะร้องอะไร จบเลยได้ไหม คิดเนื้อไม่ทันแล้วสัตว์ ไม่ใช่นักแต่งเพลงนะสัตว์ จะจบได้หรือยังล่ะ ขอบคุณอีกครั้งครับผม <laughs> โคตรมั่วเลย